ในคลอง ตาก็จ้องแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู มีอะไรครับ มีอะไรตานิว ตานิว ไหนใครชื่อตานิว ตานิว อ้อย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  อ้อยไม่คุยเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย ตานิว เฮ้ เฮ้ขอครับขอหน่อย no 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 ขอครับ ขอนะตาขอให้ไหม ให้ไหม ให้ไหม เอา <laughs> อมผ้าตัวเองก็ได้ <laughs> อุ้ยเช็ดปากเช็ดปากเอง <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ
ดีรู้จักเซตเอง
เก่งจังเลยครับ
ดี
ตอนนี้เก่งจังเลยเช็ดปากเองด้วย เออ <laughs> กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ กินไม่ได้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไต ขอได้เปล่า?